โอ้ยหำละ
หืม เอา
โอ้ มันเลี้ยงไปเบิ่งเจ้าของนะ
ไอ้เดี๋ยว
มันไทยเราเห็นบ่นี่
เพียเห็นบ่
ใส่หูมัน
มันมันคือสิมาฮอดไก่แท้
ใส่หูมัน
เดี๋ยว
ถ้ากันหาอย่างพี่น้องเบิ่งเด้อมาลุ้นน้ำกันใส่หูมัน ตัวจะ
มันคือสิมาฮอดไก่แท้
ตัวจะคลองเลยเดี๋ยวนี้
กวนน้ำผู้น้าหูที่แรกผู้น่ะหูทึ่ง
ใส่หู ว่าเพี้ยเพี้ยหูมันเพราะว่า
เพิ่นใน YouTube เดี๋ยวเที่ยวเว้ย
ครับ ดิ
เด้แม่นบ่
มึง
ใส่
แม่นต้น
ใส่
อัน
แม่นอยู่ที่มันห้อยดินว่างๆแปะใส่กันซื่อติ
คุณแม่มองก้นน้ำหูคุณแม่มองตัวมันอยู่นี่
เอาเอาเสียเราลวดผู้เราหา
เป็นหยังสิบ่แม่น
ใส่
หอย
ใส่แม่นบ่
หอย
นี่บ่
ครับ
มันบ่แม่นที่ว่ามันห้อยดินว่างใส่กันนี่จังแม่นนี่นี่ของแท้
เด้มันลงมาเออนั่นเห็นบ่นั่น
ของแท้บัดนี้
นี่
เออกันนั่นล่ะ
นี่ของแท้พี่น้อง
โอ้
ก็จะว่าก้นซื้อนั่นเฮาคุ้มโจก
นี่ของแท้
มุนลึงเอิง
มันมันเหนียววัน
ของแท้ของแท้พี่น้องนี่
มาแม่นหูหู
เอาแม่นหูเหอเดี๋ยว
ของแท้เลยแบบนี้
มันเหนียว
สวัสดีครับอยู่ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง
โจกบ่ได้ของมัน บอกมึงโจกทุกวันก็บ่โจกต่อเนาะ
หามาทัวร์หาปลาไหลเด้อ
อารมณ์
ด้วยจังโก้
หรือจังโก้อันนั้นอันนั้นไม่ได้กินคนนั้นจอดที่ไกลนั่นไม่ได้เป็นเก่าพี่
จัมโบ้
ซื้อไมโครหน่อยไปเลยเจ้
น้อง อันนี้โก้น้อยไม่ได้อันนี้เขาได้ทุกสถานการณ์นะ
สามารถก็จมรอยรีบเลยไปนี่รูปบวกกัน
พูดนะพูดนะหูหูเทิงกระเมียน
โอ้สองหอสอง
สองสองตัวบ่
สองหูเลยตัวนี้
สองตัว
แม่นอยู่ที่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นอันเดียว
คนละตัวมันหูมันบ่สอดกันเด้กับหูน่ะ
สองหู
แม่นบ่
สองตัว
เดี๋ยวเปิดหูให้เบิ่งงามๆ
อ่านานนานนาน
แม่นหูปลาไหลหูหู
หูปลาไหลเรื่องหูปลาไหลเรื่องหูหนัง
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันกำลังหมุนตัวไปมึงเงี้ยวเขาเลยไปมึงโจโดน
อ่ามาลุ้นกันพี่น้องมันจะมีตัวบ่
มึงตื่นบ่โจมันสิหมุนไปเรื่อยๆเลยบ่นี่
สงสัย
มันจะมีตัวบ่
มี
อืมบ่มีได้มันดีเสียง
ผมว่าเรียนนอนหางมันผู้ดอก
นานผู้บอกก็แหงบอกคัก
เอาเบิ่งจนผมลงทุนคุ้มโจกแล้วเนาะมันแกน เลยบอกมันเนาะ
ว่าน่ะโอ้สองตัวอีเดีย ตัวนึงลงไต่ตัวนึงขึ้นเทิงหมุน
สงสัยจังโก้สิเมีย
วายวายวายตายแล้วจ้า
เบิ่งกองเสียเลยพี่กองเสียเต็มเลย
อีพ่อ
มันไปเสียอยู่สูงแท้
เอฟ ซี ครับ เอฟซี
เอฟซี เอฟ ซี
เอฟ ซี จ้ะ
ไปเสียอยู่สูงแต่กองเสีย
หูอยู่ทางใต้ต่างหากกันบ่
แม่น
โอ้เน่เน่หู้ไหม
มาหลายหูแถวมันเมียซะแล้ว
อีพ่อ
ไต่ไต่หูไต่ไปใส่
เอามามา
เมื่ออีบ่ใส่ YouTube เลยแม่
ไม่ไม่เลยเปียกๆอยู่
นี่ ไต่ไรหูไต่ก่อนติ พ่อตัวแท้บัดนี้
เฮ้ยนั่นดิ
ไต่
บ่มีดอกตัวซื่อ
นี่นั่นดีไว้เถอะ
เสียเร็วหันเลย
ซับตัวมันแล้ว
ซ่อมไว้ซ่อมไว้
นั่นอยู่บ่
บ่แม่นบ่แม่นอยู่บ่พี่
เอาแม่โคมาขุดตัวพอ
บ่แม่นบ่อันเก่ากันบ่หนีเด้อระวังหัวคนเด้อบัดนี้
มันคือห้องอยู่เทิงพุ่นคือสิลง
มีคนตัวตัวไหม
โอ้ละตัวสิ
อืม
หมุนบ่เข้าดอก
มันเป็นดิน
เอาบ่ทัน
ทางใต้เป็น
ทรายไหม
ได้เสร็จอยู่
ดินทราย
อืม
มันเป็นก้อนแต่อยู่ในขีดตมซุ่มซึ่งนี่ล่ะนี่พุ่นหูคือหลายหูแถวนี้
พ่อพ่อพ่อ
หู้ไหมหู้เก่านี่
พ่อ พ่อสาว
หู้
หูไหม
มันหูมัน
ว่าหู้มันจก
เสร็จแล้ว
หูมา
มาติ
หูมาน้ำขี้ดิน
เออ
ติ
หูไหมมันหมุนไปต่อแม่
พ่อสาวเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจมเบิ่งก่อน
มันแม่บ่ทันได้เสร็จอยู่ดิ
หูเหอ
ที่เสียวที่สวยกันตี
เสร็จแล้วมั้ง
ลองดู
เออตายฮะ
เสียมซะ
เมโคจกขึ้นมาเลยพี่น้องเมโคจกขึ้นมา
เป็นหูหนึ่งบ้องอยู่พุ่นแม่นบ่
ไป
พ่อเพิ่นซื้อหยัง
นั่นจงป้องเนี่ยจะเบิ่งดูมันหูปลาไหลบ่นี่
ไป
น่ะนี่ไง
เพิ่นซื้อว่าหยัง
นี่บ่ มันเมียนดูพี่หาตัวคือ ตัวคือตัวที่ด้วยเถอะก้อนเดียวนี้เลยมีสองก้อนนี่ละก้อนนี้กับก้อนนี่ละ ไปใส่ลูกพี่หู้ไปใส่ละ
อ๋อ
ครับนี่ละ
เคย
เขาเขารัดไว้ก่อน
อันก็เมีย
เคยมีเคยลืม
อันนี้ก็หู้ก็เมียนคือกันตัว
มันกดรัดมันบ่มานี่ดอกมันอยู่ในก้อนใหญ่ๆนั่นล่ะ
เมียนวนอยู่ก้อนนี้นะ
นี่มันตัวเดียวกันมันลงมาไต่พี่
เสีย เสียสัม
บ่ว่าผมถึงของกลาง
โอ้ยฝุ่นอะไรอยู่ในคุฝุ่นอะไรเดี๋ยว
เออ
มาลงมา
พ่อตีดึกแขละ
ไหนบู
มันห่วงอยู่สิเลย
ห้องนี้คือกดหนี
พ่อไปยัง
ใส่ละหูอยู่ใส่ละ
นี่
ยามไม่ดู ยามไม่ดู
เอาหาย
ยามไม่ดู
ออม
มันลงมาไต่พี่ไง
ออมสินออนทัว
ตัวเดียวกัน
ออมสินอองทัว แม่นบ่บุบแม่น
ไปทางไหน
ออมสินออมทัว
ลงมาไต่พี่
บ่เห็นหูบ่เห็นหูดิ
ลงมาไต่พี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 ่มั่วกดรัดอยู่ใบม่วงพี่
หูมันคือเสีย
หอย
มันจะจำมันบ่ห้องอยู่อย่างพี่ลงมาพี่
เดี๋ยว อ่ะยามไม่ดู ฟังนี่บ่มีเด้อพี่น้องสุดแล้ว เดี๋ยวไปหาหาหาก้อนนี้วันนี้
นี่มันอยู่ในก้อนนี่แหละ
เอาพิสูจน์ก้อนนี้เฮาวันนี้ เราลุ้นกับเราลุ้นกับแมคโครหน่อย <laughs> ลุ้นกับแมคโครหน่อยอ่า
มันลงมาพี่เลยสัน
นี่ผู้ขับแมคโครใหญ่เพิ่นบ่ทำทำลายให้
มันโคของเด็ก
แมคโครของเด่น แต่ว่าตัวใหญ่เนี่ยตัวนี้หาทาง เบิ่งเบิ่งหูแล้วไปไปหาน้องน้องไม่เฮา เก็บโอเวอร์เก็บโอเวอร์หาบ่พอนำบ่ทันไหม
นั่นบ่ทัน
นำบ่ทันเลย
เสีย
เสีย
ตายท่าชีพเลย
หายแล้ว เสียเลยหายเลยไม่เห็น
เอาเรื่องยูทูบน้ำแน่
เนี่ยเห็นโรงงานพวด
สวัสดีครับ
ทำงานแล้วนะนุ่น นั่งดีๆเด้อนั่งดีๆเด้อ
สวัสดีครับผมเป็น เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซี ครับนี่ อยู่กับคุณนายนี่อยู่กับคุณปู่เหมือนเดิมเลยแต่คุณปู่ไม่หาปลาไหลให้ด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะตกนะ
เอฟซีตัวน้อยครับเอฟซี
น้องนะ
โอ้ยมึงเป็น
บ่ได้ดอกพี่น้องปลาไหลเฮา บ่คือดอก น้ำหาบ่เห็นเพราะว่ามันนั่นโอ้ยเข้าไปบ่ได้เดี๋ยวออกจากนี่ก่อนออกจาก กองไม้นี่ก่อนเพราะว่า แมคโครมันขุดมาแต่พุ่นนะ ขุดขึ้นมาแล้วเพิ่นมาว่างไว้นี่เด้แล้วมันเดิน เป็นก้อนใหญ่ๆมันขึ้นมานำแล้วมันค่าซุมมันนี่มันก้นบ่ได้ เพราะว่าต้องมีตัวเพราะว่า ได้ยินเสียงมันนี่นะหูบักใหญ่เลย อยู่ฟังคุณก็น่าสิเหลือโตนะ น่าจะมีตัวอยู่ ไปไปลุ้นกันที่ใหม่เรา ง่ายไหม
สี่กับหัว
ไปซื้องัวพุ่น
หัวผมเบลเลย
งัวผมเลยใส่มีจักตัวมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แนะนำดูตัวใดซื้อใดแน่อ๋อ แต่ตัวใดซื้อใดแน่อ๋อตัวนี้ซื้อหยัง
เก้า เออ
ฮะ
เก้าเอ้า อีกสองดิ
บอกครับว่างัวเจ้าของซื้อหยังตัวนี้
อันนี้มันคือว่าบักขอบดำ
มวย
เอามันขอบตาดำเนาะ
เอาขอบตามดำบอกคุณเด้
มันสูบซ่า
อ่า
มันอยากไปเซิร์งตัวน่ะ
แต่อยากไปเสื่องใส่
เตะมา
ว่าไป แต่ตัวใดเนี่ยบักนั้นซื้อหยังน่ะบัก
บักเข้มเบะ
แค่เป็นหัวขาวๆนั่นวะ
เข้มเบะหัวขาวขาว
บักนอนเดือนเด้
อันใดบักนั่นเป็นบักเขาแหลมแหลมบอก
อืม
บักแหลม
นี่บักนี่เด้
อันนี้บัก บักโบเพราะว่า
พาพาไปให้มันดู
ซื้อพอมันซื้อว่าบักแลมโบ
พาไปให้มันดูยางเพิ่งไปแนะนำตัวดูแนะนำรายงานตัวดู เอางวดเจ้าของเงินมาเด้ตัวหนึงก็ได้มันบังก็รอยาบังเงินเด้ เงินมาดูว่างวดเจ้าของมันสิมาหาบ่
เออนี่อีกสองตัวนี่แหละ
นี่ นั่น
จับเอาจับเอาจับเอา
ได้แล้วหนึ่งตัว ใส่ถุงใส่ถุง
นี่ครับ
อืมได้แล้วหนึ่งตัว
โอ้
สองตัวแม่ตัวหน่อย
ได้สองตัวเลยครับ เอฟ ซี ฮะ
เอฟ ซี ครับตัว
เอาอีกตัวหนึ่งให้แล้วก็คือมีสิบ
เอา ถ้าปลาคอใหญ่พุ่นนี่เด้มานี่มานี่มอ มามามานี่เร็วๆมา เอามัน
อ๋อ
มันคือยานเฮา
บักโบบักเฮา
ไปจับมันดูเร็ว จะยืนคู่กับมันดู ไปยืนคู่กับมันดูว่างัวเจ้าของก็ได้ มันบ่หยังดอกมันสินั่นน่ะย่างไปเร็วๆงัวเจ้าของเจ้าของงัวนี่คือยานงัวเจ้าของ
งวดงวดมันคือตอดเงาใส่มัน
มันบ่แบบนั้นแสดงวันนี้วันนี้นะ
ได้แม่มันเหรอมั้งแม่มันเด้อ
อืม เนี่ยมันเป็นหยัง ไม่บายด้วยล่ะ เนาะ ย่านเด็กน้อยบ่ย่านเด็กน้อยมันจะเบิ่งเด็กน้อยมั้ย
เอามันเด้อเอาไปเด้อ เที่ยวบักสูบซ่า
อืมนั่น
เที่ยวบักสูบซ่าเอ๊ะบักสูบซ่าเอาไปแล้ว
ไปบุกสูบซ่าบุกสูบซ่ามัน
นี่
หาเด็กน้ำแมคโครพี่น้อง
ตาลากไปแล้วตาลากเขาไปกินน้ำแล้ว
ไปไปใส่
โอ้งวดขี้งวดขี้ เจ็ดบาท
มากับเด็กหน่อย
เจ็ดเจ็ด
พูดแมคโครเฮ็ดงานอยู่พุ่นเห็นแมคโครเฮ็ดงานอยู่ต่างๆต่างๆอยู่พุ่น มาหาปลาไหลผมเธอจะไม่ได้กินหรอกพี่น้องที่นี่ที่
อะไรได้สองตัว
ยุบุญบ่มี
เอาขึ้นช็อตน้ำเลยนะ
สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อกับออมสินออนทัวร์
ตา
เดี๋ยวถ่ายวัวก่อน
ให้คนช็อตหัว